อ๋อ
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยคุณไม่ได้หรอกเรื่องนี้
ค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเขาก็เป็นคนที่เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นแหละ คุณต้องช่วยตัวเองจุดเนี้ยต้องช่วยตัวเองช่วยตัวเองให้มากๆ นั่นแหละ อ้าวโทรศัพท์ใคร ตรงนี้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ต้องพยายามปิดโทรศัพท์นะเขาเขียนติดไว้อยู่ ใครจะมาชาร์จอ่ะ ต้องชาร์จแบตต้องปิดเสียงโทรศัพท์นะถ้าเป็นดังอย่างนี้ในสำนักครูบาอาจารย์ผมโดนด่ากระจายแน่ ดีไม่ดีอดได้ฟังธรรมกันอ่ะ ไปอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์ผมอ่ะยินเสียงโทรศัพท์มันเกิดจากความสับเพร่า ผมยังเมตตาอยู่ ไปเจอครูบาอาจารย์ผมท่านก็เมตตาแต่ท่านเมตตาแบบไม่แสดงธรรมให้ฟัง ดัดนิสัยมันอ่ะ เป็นอย่างนั้นเกิดจากความสับเพร่า เขาเขียนไว้บอกอยู่ <laughs> ให้ปิดเสียงโทรศัพท์ไม่อ่าน ตาบ่มื่นเอิน ไม่ดูตามาตาเรือ ควรโดนอย่างยิ่งแล้วเป็นอย่างนั้น <coughs> ถ้าเป็นคนใหม่ทำครูบาอาจารย์ผมท่านก็จะ พออันนี้อยู่ว่าไปพออนุญาตคือคล้ายๆว่ารู้ว่าเป็นคนใหม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ถ้าเป็นคนเก่าทำนะโหโดนหนักเลย ยิ่งถ้ามีเขียนติดไว้อย่างนี้ด้วยนะโหยิ่งคักในการโดนเลยไม่อย่าว่าแต่คนเก่าเลยคนใหม่ก็โดน เพราะคนใหม่อ่านหนังสือออกเหมือนกัน เว้นแต่มันไม่อยากอ่านหรือมันเอาหูไปนาตาไปไล่ อะไรเป็นอย่างนั้น <coughs> อย่างนั้น ต้องอันนี้ด้วยต้อง มาอยู่ที่สำนักผมอย่าให้เป็นต้นเหตุ ของการที่ผมยึดโทรศัพท์ทั้งหมด ผมยังไม่ยึดโทรศัพท์นะมานี่นะยังไม่มีกฎระเบียบยึดโทรศัพท์นะ คุณอย่ากลายเป็นต้นเหตุในการที่ผมยึดโทรศัพท์คุณ คุณมาอยู่7 วันยึด7 วันอยู่เดือนหนึ่งยึดเดือนหนึ่งเลย ไม่ให้ใครติดต่อคุณได้แม้แต่คนเดียว อย่าให้เป็นต้นเหตุนะ นั่นแหละ <coughs> เราจะซวยกัน เสียงโทรศัพท์ไม่ใช่เสียงดิบเสียงดีมันเป็นเสียงตัดธรรมะเข้าใจไหม พวกคุณยังไม่รู้จักระบบธรรมะอยู่แล้ว ธรรมะกำลังออกดีๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตัดธรรมะเลยนั่นน่ะ พอตัดปั๊บธรรมะดับหมดเลยนะหายหมดเลยนะ เพราะว่าธรรมะของครูบาอาจารย์ที่แสดงออกไปไม่ใช่แสดงออกจากความปรุงแต่งความนึกคิด เจตนาตั้งขึ้นมาไม่ใช่มันออกมาจากความว่างเข้าใจไหม จิตที่ว่างเปล่าแล้วธรรมะมันไหลจากความว่างอาศัยเหตุสะกิดแล้วไหลออกมา พอมีอะไรมาตัดเพราะมันหายเข้าสู่ความว่างคืนเอ้าแล้วอะไรล่ะตอนนี้ขุดมาพูดก็ไม่ได้แล้ว จอดป้ายเลย เป็นอย่างนั้น <coughs> จะทำไงตอนนี้ ถ้ามันเอาลักษณะอย่างเงี้ยวิบากกรรมก็คูณลงไปดิ อย่าเป็นต้นเหตุผมยังบอกว่าอย่าเป็น ใครก็ตามมาอยู่ที่เนี่ย เขาปิดไว้ กระดาษก็ปิดไว้อยู่ ทั้งคนเก่าคนใหม่ อย่านะทำมาหลายๆครั้งหลายๆครั้งเข้าๆเนี่ยผมตั้งกฎระเบียบมาเลยซวยกันนะ ยึดโทรศัพท์หมดเลยนะ ยึดให้เก็บไว้เลยให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้วันกลับค่อยเอาค่อยมาเบิกเอาโทรศัพท์ หมดเลยนะ อันนี้ยังอนุโลมนะให้มีโทรศัพท์นะ มันรู้ต้องรู้ปิดรู้อะไร ครูบาอาจารย์ผมท่านยัง ขนาดตัวท่านเองท่านยังพูดเลยท่านมีโทรศัพท์อ่ะท่านปิดเสียงปกติท่านใช้ระบบเสียงสั่น เสียงสั่นก็สั่นไม่ดังด้วย เวลาโทรมาแค่รู้สะกิดรู้เฉยว่ามีคนโทร แต่คนส่วนมากมันไม่เอาระบบนี้มันเอาระบบดัง สนั่นเลย บางทีก็เปิดไลน์ไว้เสียงดังไลน์ติ้งติ้งติ้งตั้งติ้งตั้งอย่างนั้นแหละโอ้โห สุดยอดเลย <coughs> มันเอานิสัยโลกมาใช้เยอะเกิน พอเข้าสู่ทางธรรมมันต้องทิ้งโลกเข้าใจไหม วางโลกเข้าสู่ธรรม อันนี้ พอเข้าสู่ธรรมความเป็นโลกก็ยังมีว่อนอยู่โอ้ตายตายตาย แสดงว่าเราไปเปิดเครื่องมันเลย ถ้าปิดเครื่องแล้วไม่มีทางดังแน่ <laughs> ปิดเครื่องนะ ไม่ใช่ปิดสัญญาณ แต่เราไม่ได้ปิดเครื่องแท้จริงก็ระวังไว้ด้วยนี่เป็นเคสนะเนี่ยเคสตัวอย่างกรณีตัวอย่าง เพราะมันมีเขียนป้ายบอกอยู่ <coughs> ถ้าไม่ได้เขียนป้ายบอก พอพูดกันได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเขียนป้ายแล้วยังทำพลาดอยู่แล้ว โอ้ยคุณมันอะไรเนี่ย เป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่าพลาดเลยทีหลังอย่าพลาดเพราะมันอยู่ใกล้ๆด้วยตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆที่เทศด้วย มันล่อแหลมต่อการที่จะ ตัดธรรมะได้ทุกเมื่อแหละ <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะผมยังไม่มีกฎระเบียบนะอย่าเป็นต้นเหตุให้มีกฎระเบียบขึ้นมาแล้วซวยกันนะซวยกันละเนระนาดเลยนะ เพราะบางคนมันต้องมีโทรศัพท์ในการติดต่อประสานงานนั่นงานเนี่ยถ้ามาปั๊บเรามีกฎระเบียบตรงนี้มามันไม่ได้มาปฏิบัติเลยนะ เสียโอกาสเลยพอเข้ามามีกฎระเบียบไม่ให้ใช้โทรศัพท์อาจารย์ไม่ใช้โทรศัพท์ไปปฏิบัติไม่ได้เพราะมันต้องติดต่องาน หรือว่าเขาจะโทรมาอะไรค้างงานไม่ เราก็ไม่อนุโลมก็คือยึดเราก็คือยึดเลย เป็นอย่างนั้น <coughs> สวยอ่ะ มันน่าสงสารกับคนที่เขาจะมาทีหลังนะ สำนักครูบาอาจารย์ผมเหมือนกันท่านก็ยังไม่ยึดโทรศัพท์นะ ท่านยังไม่ยึดโทรศัพท์แต่ท่านจะเตือนไว้เป็นประจำ เตือนด้วยการให้ปิดเครื่องปิดอะไร แต่ท่านเตือนขนาดนั้นก็ยังมีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะอะไรมีคนเปิดดังว่าโอ้บางทีท่านเทศไปแล้ว ธรรมะดับเลย แล้วท่านด่าอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่เทศละ โอ้ ไม่เทศธรรมละด่าอย่างเดียวด่าคำว่าด่าของท่านไม่ได้ด่าด้วยอารมณ์แต่ด่าด้วยเหตุด้วยผลว่าคุณมาทำอย่างนี้มันเป็นวิบากกรรมนะ กระแสของพระธรรมกำลังออกไปอยู่ บางครั้งจิตของคนที่ฟังกำลังจะเปิดอยู่กำลังถ้าเป็นดอกบัวกำลังจะบานน่ะ กำลังเริ่มจะบานแล้วคุณไป นะ ไปเขาเรียกว่าอะไรไปปิดสวิตช์คือว่าไปบังแสงไม่ให้แสงมันต้อง ดอกบัวเลยไม่บานอ่ะหุบคืนนะ เสร็จเลยอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบให้ฟังนะ จากดอกบัวที่จะบานกับไม่บานเนี่ยโอ้โหวิบากกรรมเลย เป็นอย่างนั้นอย่าสะเพร่ามาที่นี่อย่าสะเพร่า <coughs> อะไรมาต้องระแวดระวังต้องมีกฎระเบียบอะไรทำให้มันเคร่งครัด งั้นซวย ผมไม่อยากตั้งกฎระเบียบนะผมมองดูแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยโหด ครูบาอาจารย์ท่านอาจจะโหดกับลูกศิษย์ลูกหาองค์อื่นโหดได้แต่ผมรู้สึกว่าผมโหดไม่ค่อยลง ผมโหดกับใครไม่ค่อยลง มันรู้สึกยังไงไม่รู้ มันรู้สึกว่าเราไปยุ่งกับเขาทำไมมันเป็นปฏิปทาเขาแต่ว่าเนื่องจากเขามาปฏิบัติที่สำนักเราถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ ไม่ทำมันก็เสียระบบหมดอ่ะ มันก็เลยจำเป็นต้องทำแต่มันไม่ใช่นิสัยเรานิสัยเราไม่ใช่อย่างนี้นิสัยเราไม่ใช่นิสัยทำโทษคนอื่น คือนิสัยผมไม่ใช่นิสัยทำโทษคนอื่น แต่เพราะถ้ามันมีกฎแล้วมันจำเป็นต้องทำอ่ะ แบบขัดไม่ได้อ่ะก็กฎมันมี แต่ไม่ใช่นิสัยผม นิสัยผมเป็นนิสัยที่ไม่ไปแก้คนอื่นแต่เป็นนิสัยแก้ตัวเอง ผมไม่ได้ฝึกมาเพื่อแก้คนอื่นคนอื่นจะชั่วยังไง จะบกพร่องขนาดไหนทำผิดพลาดไหนเป็นเรื่องของคุณ แต่ตัวเราเราจะไม่ผิดเราจะไม่บกพร่อง ผมแก้ตัวเอง ผมจะไม่ชั่วเหมือนคุณ ผมจะทรงคุณงามความดีไว้นิสัยผมเป็นอย่างเงี้ยผมฝึกมาอย่างเงี้ย แต่พอเรามานั่งอยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนคนอื่นอย่างเงี้ย มันต้องสอนคนอื่นเพื่อแก้คนอื่นเนี่ยแล้วคนอื่นถ้าไม่ทำตามเราอ่ะ โอ้ คุณคิดว่ามันยากลำบากขนาดไหน ผมไม่ทำตามเรามันยากถ้ามันยากลำบากมาก ขนาดนี้มันเลยจำเป็นต้องตั้งกฎพอตั้งกฎแล้วเขายังฝืนกฎได้นะโอ้ยมัน ต้องทำโทษอ่ะ ต้องฝืนต่อการทำโทษอ่ะ นั่นแหละเป็นลักษณะอย่างนั้น เราจึงไม่อยากทำโทษใคร แค่วิบากกรรมของเขาแต่ละคนแต่ละคนมันก็มากโขแล้วใช่ไหมนะ ไหนจะวิบากกรรมพกมาในอดีตอีกวิบากกรรมปัจจุบันอีก นั่นแหละเป็นอย่างนั้นเยอะแยะไปหมดเลยคุณแก้หวาดไหวไหมล่ะตอนนี้อย่างนั้น ต้องอย่าประมาทนะ อันนี้เตือนไว้ นั่นแหละ ครูบาอาจารย์ผมพูดคักกว่านี้ด้วยซ้ำท่านพูดหนักกว่านี้ด้วยซ้ำในเรื่องวิบากกรรมในการตัดธรรมะด้วยเสียงโทรศัพท์เนี่ยโอ้ เห็นไหมหลวงตามหาบัว อย่าว่าแต่เสียงโทรศัพท์เลย เขากล้องถ่ายรูปถ่ายท่านแวบเดียวท่านกำลังเทศอยู่เขาถ่ายรูปท่านเปิด เขาเรียกว่าแฟลชใช่ไหมเปิดปั๊บ ธรรมะดับเลยโอ้โห ท่านด่าอากาศเลยหลวงตามหาบัวด่าปั๊บ เขาก็ไม่เข้าใจอีก ถูกหลวงตามหาบัวด่าเขาก็บอกพระอรหันต์อะไรทำไมดุจังแล้วไม่ด่าเนี่ยใช่พระอรหันต์หรือเปล่าเนี่ยนั่น คนไม่เข้าใจ คนไม่เข้าใจกับคนเข้าใจเนาะ สุดยอดเลย แต่หลวงตาท่านก็ไม่อธิบายนะท่านบอกว่ามันเป็นอันตรายต่อธรรมะมากท่านแค่พูดแค่นี้ อย่าไปถ่ายรูปนะเวลาเราเทศอย่าถ่ายรูปอย่าถ่ายภาพมันเป็นอันตรายต่อธรรมะมากท่านพูดแค่นี้ท่านไม่อธิบายต่อ อันตรายแบบไหน สมัยก่อนผมตอนที่ผมฟังหลวงตามหาบัวเทศผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ภาษาแฟดนี่มันจะทำลายสมาธิได้หรือ ก็ฝึกมาสมาธิต้องของแข็งแกร่งสิ พอสมาธิแข็งแกร่งสติแข็งแกร่งเนี่ย ภาษาแฟดแฟบเดียวอย่างเงี้ยมันจะไม่พอทำให้สติหลุดหรอกผมนึกในใจอย่างนี้นะ แต่หารู้ไหมโอ้ความละเอียดอ่อนแห่งสภาพจิตที่เข้าถึงมรรคถึงผลมันคนละอย่างกับจินตนาการเราเลย นั่นแหละ <coughs> จิตที่เข้าถึงมรรคถึงผลในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันละเอียดอ่อนนะมันละเอียดอ่อน เหนือคำบรรยายนะ แล้วก็ นอกจากสภาพจิตจะละเอียดอ่อนจนไม่มีตัวตนแล้วสภาพขันธ์ท่าน ที่ท่านอบรมมาดีแล้วขันธ์ท่านอ่ะ อบรมมาดีแล้วเป็นสภาพขันธ์ที่ไร้อุปทานด้วยนะ ถ้าเป็นสภาพขันธ์ที่ไร้อุปทานอย่างเงี้ยคุณคิดว่าธรรมะจะละเอียดอ่อนขนาดไหน ละเอียดอ่อนจนถึงขั้นว่าแม้แต่แสงแฟลชก็ดีเสียงโทรศัพท์ก็ดีมันตัดดับได้หมดเลย แม้แต่เสียงคุยกันก็ดับ อย่างนั้นเวลาฟังธรรมห้ามคุยกันห้ามอะไรห้ามทำเสียงดังต้องพยายามเนี่ย บางคนเนี่ยฟังธรรมะนี่ เอาขวดน้ำไปด้วยแล้วก็เปิดขวดน้ำน้ำก็แก๊กก็แก๊กอยู่โอ้ยบางทีธรรมะดับเลยนะ บางคนก็เอาถุงพลาสติกมาเนี่ยจับถุงพลาสติกมัน ดับเหมือนกัน โอ้ นั่นแหละมันต้องทำอะไรมัน เงียบๆที่สุดอะแม้แต่จะลุกเข้าห้องน้ำจะลุกแบบตึงตังตึงตังก็ไม่ควรต้องลุกแบบ ค่อยไปแบบค่อยๆจะกลับก็มาค่อยๆกลับเข้ามา จะออกไปก็ออกไปค่อยๆมันต้องลักษณะอย่างนี้ มันมีเสียงถ้าเป็นเสียงธรรมชาติมันจะไม่ดับ เช่นเสียงเด็กร้องนะเด็กธรรมะเขาไม่ตัดแปลกมากเหมือนกันครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่ เด็กถ้าเด็กร้องเนี่ยเด็กแม่มาฟังธรรมแล้วลูก เด็กเด็กแดงมาด้วยอย่างเงี้ย เด็กมันร้องขึ้นมาเอ๊ะมันไม่ตัดธรรมะ มันเป็นเสียงธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นเสียงที่เกิดจากคนทั่วไปที่มีเจตนาเกิดจากความสับเพร่าเกิดพวกนี้ เหมือนธรรมะเขาไม่ให้อภัยแล้วเขาดับเลย เป็นลักษณะอย่างนั้น มันตัดธรรมะเลยมันเป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นของมัน อย่างนั้นเรื่องตัวนี้เรื่องกฎระเบียบวินัยตัวนี้ต้องใส่ใจด้วยแต่ละคนแต่ละท่านนะใส่ใจนะ ท่านผิดได้ผมให้อภัยท่านได้ แต่ว่าถ้าผิดบ่อยๆ ผมขอเตือนไว้ถึงผมจะให้อภัยท่านแต่ว่าวิบากกรรมไม่ให้อภัย วิบากกรรมมันไม่ให้อภัย ตัวผมอาจจะอโหสิยกโทษให้ แต่มันคนละเรื่องกับวิบากเข้าใจไหม วิบากมันไม่มีตัวตน มันเป็นระบบแห่งธรรมชาติเลย ระบบแห่งธรรมชาติที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิดด้วยซ้ำระบบกรรมนะ มีมาแต่ไหนไม่รู้ มันก็จัดสรรตามระบบมันเลยโอ้โหแล้วใครจะช่วยคุณได้แต่เนี่ย ไม่มีใครช่วยคุณได้แล้วก็เพราะนี่มันได้อย่างมากก็คือได้แค่เตือนพวกคุณ ให้ทำตามกฎระเบียบ เป็นเช่นนั้น